ค่ะค่ะค่ะ คุณน้องตาลตาล ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะตามไปหลังบ้าน ไปสั่งทุเรียน เอฟทุเรียนมากินค่ะ ต้องได้ปั่นให้ค่ะ ต้องได้ปั่นให้ เป็นข้าวเม็ด ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า หุงแฉะๆ ค่ะ คุณพรทิพย์ แปไม่ใช่คนที่พี่พูดถึง ยายแปคนละคนติ <laughs> ไม่ใช่พี่คนที่ สวัสดีค่ะน้องอ้อ คุณพี่สบายดีค่ะ คุณพ่อบ้านก็โอเคแล้วนะคะ และก็คงไม่พี่ตามไป ถ้าไม่ทันจะไปทักหา อัน ตอนที่โพสต์ ลงเวที ยามแลงมาคันเห็นแค่สี่ขวด แล้วก็ยังอยู่ในตู้อยู่สอง ก็สิถามลาวว่า เอา หายไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอากลับคืนมา เอากลับไป ต้องขออภัยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ คุณน้องตาลตาล ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะตามไปหลังบ้าน ไปสั่งทุเรียน เอฟทุเรียนมากินค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่หวังสบายดีค่ะ โรงเรียนใหม่คือสิบรรยากาศดีเนาะ น้องอ้อเนาะ อ้อ นั่น น้องอ้ออีกแล้ว ม.3 อยู่ สมัครไปอยู่ แต่บ่เห็นเพิ่นทักมา เพิ่นคือสิบ่ให้ไปแล้วล่ะ คนใกล้เกษียณเพิ่นคือสิเต็มแล้ว เพิ่นบ่ให้ไป เราอบรมก่อน หว่างใดนี่เฮาไปย่างคลองถม เฮากลับมาฮอดบ้านเฮาก็ รุ่น 38 จ้ะ เพื่อนนายบรรหาร อ๋อ เรียนก็หลาย คุณครูปลูกไว้อะ <laughs> คุณครูปลูกไว้ที่คุณครูถ่ายไว้ ต้นเตี้ยๆ ต้นสูงๆ อยู่โคกหนองนาน่ะ หลายโพด มื้อนั้นน่ะ อาหารเราเบิด เอาไปนำ เราหมดค่ะ ที่ปั่นไว้มันหมด ก็เลยสิเริ่มปั่นไว้ให้ลาว เดี๋ยวลาวกลับมาจากไปร่วมงานแล้วลาวก็สิกลับ วันที่ 12 ส่ง ผอ. อ้อ บ้านหนองอ้อ โนนตะพวง แม่นบ่ค่ะ บ้านหนองอ้อ โนนตะพวง เป็นเสียงเหมือนกับที่เราได้ยินตัวเองไหม ที่อัดเสียงตัวเอง พอไปฟังแล้วมันไม่เหมือนเสียงของตัวเอง ยังลงไม่หมดเลยนะ กลัวว่า AI จะบอกว่าลงเยอะไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าถ้าเราลงสักวันหนึ่งสัก ชลัด เจริญสุข ผอ. โรงเรียนสตรีนะคะ นามสกุลเดียวกันเลย กับเหมือนนามสกุลเพื่อนขาดเลยนะ จักหน่อยหนึ่งเห็นลูกสาวมา ลูกสาวสวัสดีค่ะ คุณแม่หวังว่าซั่น เพิ่นมาทัก ลูกสาวมากินข้าว อีสาน คุณอีหยังเนี่ย กะเหรี่ยงสันติภาพคนเดิมว่าซั่น กะเหรี่ยงสันติภาพคนเดิม ไล่ ม.3 อยู่ สมัครไปอยู่ แต่บ่เห็นเพิ่นทักมา เพิ่นคือสิบ่ให้ไปแล้วล่ะ คนใกล้เกษียณเพิ่นคือสิเต็มแล้ว เพิ่นบ่ให้ไป เราอบรมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่หวังสบายดีค่ะ โรงเรียนใหม่คือสิบรรยากาศดีเนาะ ร้องอ้อเนาะ โอ้ นั่นร้องอ้ออีกแล้ว ทางไม่ออก รับรองไม่ได้เงินคนง่ายๆ นะคะ นะเหมือนกับเป็นครูนี่แหละ นะปากไม่เปแล้วเวลามันจะขึ้น นาทีจะเพิ่มได้เยอะเลย ถ้ามีเพื่อนมาร่วมเจมมาสันบา สี่ดวงตาขอบคุณมากเลย ที่เราถามกันว่า อะไรนะคุณครูดอกไม้ ที่บอกว่าอันโรงเรียนบ้านหนองใหญ่เนี่ย มันเป็นชื่อที่อยู่ในเพลงอะไรเพื่อนดูด้วย เป็นต้นไม้ที่บ้านครูหวัง นะมี108,000ชนิด <laughs> น่าจะเกิน108 นับไม่ถ้วนวันนี้ร่วมงาน นะที่บ้านย่ามาแล้วนะคะ นั้นก็ นะครูหวังขอเวลาอีก เดี๋ยวดูเวลาก่อนครูสมหวังบำรุงพันธ์น่ะนะตั้งฉายาของตนเองว่าครูหวังหลังวัดค่ะครูหวังหลังวัด นะเป็น นะบรรยากาศมอโดมเลยทักทายกันอยู่เข้ามา ลูกอันคุณหมอก็จังแม่นอันหน้าฮักหน้าฮัก เพิ่นก็เป็นครูคอนสวรรค์เด้อค่ะบัลลัดแดงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูวาสินีดีบ้านโศกอุ๊ยไม่เห็นกันนานคิด เจนเจนเจนต้องได้เห็นหน้าอีหลี หนูรุ่นใดลูก โอเคค่ะขอบคุณคุณครูอัมพิกาเดี๋ยวเดี๋ยว นะเป็นพี่สาวที่เรา รักแล้วก็เคารพคนหนึ่งเลย นะคะ คุณพี่ส่งเองอะค่ะท่านปลัดแดงที่เพิ่นอันเข้าชมครูหวังอยู่เนี่ยคนหนึ่ง นะคะแล้วก็ ทุ่มครึ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณสุมาลีขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ขายดีๆนะคะให้มีกับเพื่อนมศ5รุ่นสุดท้ายนะรุ่นสุดท้าย นะของโรงเรียนบัวใหญ่ นะเรารวมรุ่นกันนะต้มไข่แล้วก็จะปอกนะคือเตรียมนึ่งพวกอะไรนึ่งไว้บดแล้วไปหาผักสลัดไปหา โมดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะมาทักทายอันแม่ท่องซอยพิมพ์มาบอกแน่ว่าเจ้าเป็นคนใส สิได้คุยได้นำ ดินสุดแผ่นดิน นะมืออะไรนะแผ่นดินเรามองลงไปเห็นลพบุรี มองไปทางนึงเห็นเพชรบูรณ์ว่าหน้าจอที่ตัวเองไลฟ์เป็นยังไง พอดีเราตั้ง iPad กลับทาง นะคะตั้ง iPad กลับทาง นะไม่รู้ว่านะบรรยากาศดีมากลมพัดวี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 ค่ะ เย็นจนอันลมพัดจนว่าโงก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 จังซี่ล่ะค่ะมื้อเช้านี้ สวัสดีค่ะ คุณครูส้มปลูกใส่กระถางเล็กๆเล็กๆเอาไว้ เขาเลี้ยงง่าย 3-4 วัน 5 วันมารดนะ เขาก็แตกออกมานะ ดีแล้วดีแล้วมันถ้าได้นั่งเรียนเหมือนปี ก่อนๆน่ะ ก็เป็นตามาอยู่ พอยิ่งขามา แกะเปลือก กะสิใส่ไข่ขาว10หน่วยนี่สิปั่นได้ประมาณ8ขวด8ขวดของขวด <coughs> แปเจ้าไปได้ปูนามาแต่ไส ปูนาตัวนั้นมันหนีบเจ้าเหรอเขาบ่ให้มันหนีบ <laughs> บ่ให้มันหนีบออกบุญพรุ่งนี้ ค่ะ ได้กล้วยมาหวีหนึ่ง พี่หวังน่ะ ยังเพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อวานว่าหน้าจอที่ตัวเองไลฟ์อ่ะเป็นยังไง พอดี <laughs> ตั้ง iPad กลับทาง นะคะ ตั้ง iPad กลับทาง นะไม่รู้ว่าหน้าขายาน หนองอ้อขอบคุณมากเลย บ้านหนองอ้อโนนนาพวง สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องบิว <coughs> แปเจ้าไปได้ปูนามาแต่ไส ปูนาตัวนั้นมันหนีบเจ้าเหรอเขาบ่ให้มันหนีบ <laughs> บ่ให้มันหนีบออกการมองเห็น เปิดการมองเห็น นะถ้าอยู่ใกล้บ่อยู่ใกล้ก็อ่านบ่ออกว่าผู้ใดเข้ามา ชมแน่จังซี้บุญพรุ่งนี้ ค่ะ ได้กล้วยมาหวีหนึ่ง พี่หวังน่ะ ยังเพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อวานตี 5แล้วก็ไลฟ์สักประมาณทุ่มหนึ่ง ของทุกวันขอให้ผ่านก่อน <laughs> นะคะ ก็จะลองดูเพราะเขาแค่ว่าให้บำรุงเลือด ให้เราปกติค่ะ โอ้สวัสดีค่ะน้องอาร์ม สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หวังขอไลฟ์สดทักไปหาหลังไมค์เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวคุณครูทักไปหาหลังไมค์ขอบใจมากที่เข้ามาแวะให้กำลังใจคุณครูหวัง แต่กี้คุกกี้ผู้ใดเลยเนี่ยเขามารับชมข่อยเนี่ย <laughs> ชนะบำรุงพันธ์มาสั่น <laughs> โอ้ยตาย มารับชมนะอาหารเราเบิดเอาไปน้ำเราเหมือดค่ะที่ปั้นไว้มันเหมือดก็เลย สิเริ่มปั้นไว้ให้เราเดี๋ยวเรากลับมาจาก ไปร่วมงานแล้วเราก็สิให้น้อง ต้องขอบคุณนะคะ พี่ส่งคุณพี่ส่งนี่เป็นพี่สาวเราคนหนึ่งชื่นชอบบรรยากาศถนนคนเดินเนาะ บรรยากาศสมกับที่แบบนักท่องเที่ยวอยากไป เราไปเที่ยวที่อื่นเรียนก็หลายคุณครูปลูกไว้อะ <laughs> คุณครูปลูกไว้ที่คุณครูถ่ายไว้ต้นเตี้ยๆต้น สูงๆอยู่โคกหนองนาน่ะหลายโพด มื้อนั้นก็ขออนุญาตกึบ นะจักกึบหนึ่งน้ำเปล่า นะช่วยให้หล่อลื่น ค่ะขอบคุณน้องน้องน้องตาลน้องตาลนะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ให้ โอเคคุณครูหวังก็จะขอลงเวที นะคะขอบคุณมากทุกทุกคนอยู่นะคะสามดวงตาที่เปิดอยู่ขอบคุณมากนะคะพ่อบ้านกลับมาแล้วนะตะกี้ยังเกิดรับชมเราอยู่เลยนะคะกลับมาจากไปเรื่องของเราสวัสดีค่ะ <laughs> ครูหวังเกิดเว้าไปนะหาหมู่อยู่ค่ะหาหมู่เว้าหาหมู่คุยพอดีอันพอดีว่ากล้องมันหายไปยังไงเนี่ย โอเคโอ้เข้ามาตั้ง6คนแล้วต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เออเอา ก็สิเป็นหยังเนาะ <laughs> มันอยู่ไกลหรืออยู่ไกล โอ้อยู่ไกลโพดคน นะทุ่มครึ่งพอดีเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้น สวัสดีค่ะหนูกุ๊กกิ๊กหนูกุ๊กกิ๊กหนูกุ๊กกิ๊ก ลูกน้องต่อคำคม <laughs> เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจครูหวัง <laughs> ตาไปไม่ไหวแล้วนะคะ ตาไปไม่ไหวแล้วตอนนี้คือจ้องเฟซบุ๊กนี่ก็ตาไปไม่ไหวแล้วค่ะ ต้มไข่แล้วก็จะปอกคือเตรียมนึ่งพวกอะไรนึ่งไว้บดแล้วไปหาผักสลัดไปหา ก่อนแล้วก็ รอว่าให้